สวัสดีครับพบกับผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดู ตอสามเหลี่ยมเพาะจากไม้เมล็ดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็คือหน้าตาของตอสามเหลี่ยมนะครับที่เพาะจากเมล็ดเลยนะครับผม เมล็ดเพาะมานะครับผมก็นำมาปลูก นี่เลย ปลูกในกระถางสีขาวสวยๆนะครับ วันนี้พามาชมนะครับหน้าตาของเจ้าตอสามเหลี่ยมที่เกิดจากไม้เมล็ดนะครับเกิดมาแรกๆเขาก็จะมีหนาม เป็นตอนะครับ ไม่เหมือนหน้าตากับตอสามเหลี่ยมที่โตเต็มที่เลยนะครับพอโตมาก็จะเป็นแท่งยาวๆเรียวๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ เขาก็ยังคงเป็นตอที่มีลักษณะ เป็นคล้ายๆดินสอดำนะครับ เป็นตอซิดดิ้งอะไรแบบนี้ แต่พอเขาโตขึ้นมานะครับเขาหน้าตาเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับเขาก็จะเริ่มมีทรงเขา หน้าตาของตอสามเหลี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เช่นตอนนี้นะครับนี่นะครับเขาก็จะเริ่มแตกหัวเป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีหน้าตา นี่เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ต้นนี้ก็จะเรียวยาวขึ้นมานะครับผมได้มา4ต้นไม้เมล็ด4ต้นนะครับเพาะขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น สามเหลี่ยมแล้วนะครับ ก็รอดูพัฒนาการกันนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับตอสามเหลี่ยมจากไม้เมล็ด มีโครงการว่าจะตัด แล้วเอาไปชำด้วยนะครับเพราะว่า เหมือนเขาจะเป็นช่วงที่เหมือน มีรอยต่อนะครับเป็นเล็กๆเนี่ยลำเขาไม่แข็งแรงถ้าเขายืดขึ้นนะครับสงสารเขาเขาก็จะงอหักพับลงนะครับผมก็จะตัด แล้วก็เอาไปชำใหม่นะครับผม เพื่อให้หน่อที่แตกมาใหม่เนี่ยเหมือนกับ เป็นข้อของเขานะครับ เขาก็จะได้ออกรากจะได้ไม่หนักเกินไปนะครับ นี่แหละครับสำหรับใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะครับ ดูไว้ ว่ามันมีหน้าตายังไง ไม่เหมือนกับตอสามเหลี่ยมที่โตแล้วตอสามเหลี่ยมที่โตแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับนี่คือตอสามเหลี่ยมที่โตแล้ว แต่นี่คือจากไม้เมล็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอเควันนี้ก็พามาดูกัน นิดหน่อยนิดหน่อย พอให้เป็นอัดวิดีโอบันทึกไว้ เอาไว้ดูว่าไม้เมล็ดเขาเป็นยังไงนะครับ นี่คือตอสามเหลี่ยมจากไม้เมล็ด นี่นะครับ เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตกันไว้เรื่อยๆนะครับถ้ามีความแตกต่างยังไง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับที่2ช่องทาง จะได้พบกับผม ในทุกๆคลิปที่อัปโหลดลงไปนะครับเป็นข้อมูลมีสาระบ้างเล็กน้อย ปานกลางหรือ เยอะๆก็แล้วแต่ว่าแต่ละคลิปนั้นจะมีอะไรมาแบ่งปันกันนะครับก็จะมี มาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็คือไม้เมล็ด โอเคติดตามกันไว้2ช่องทางที่ YouTube และเพจ Facebook พิมพ์ไปที่คำว่าแซมตอสามเหลี่ยมนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม